สวัสดีครับตรงนี้เป็นด้านใต้ของเกาะระนะครับเป็นป่าชายเลน เกาะระนี่จะอยู่ด้านเหนือของเกาะพระทองนะครับ เกาะพระทองก็อยู่เหนือคอเขานะครับเกาะเขาก็อยู่เหนือตะกั่วป่าอีกทีครับ เรายาวแต่ว่าก็ ให้รู้ตำแหน่งนะครับตรงนี้ เป็นป่านะครับอยู่ในพื้นที่การดูแลของอุทยานแห่งชาติ เรือกำลังแล่นเทียบผ่านนะครับ ผมกำลังนั่งเรือจากเกาะพระทองนะครับกลับไปที่ ท่าเทียบเรือที่คุระบุรีนะครับ ข้างบนนี้เป็นป่าเหมือนเป็นป่าเลยนะครับ มีพวกกวางด้วยเหมือนกันนะครับกวางจากที่นี่แล้วก็กวางที่เกาะพระทองนะฮะ นี่ครับแนวป่าชายเลนตอนขามาเนี่ยน้ำลด นะครับเห็น รากสาขาของต้นไม้ ชัดเจนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นโกงกางว่ารู้สึกจะใช่นะ ถ้าเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ส่วนอีกด้านนะครับอีกด้านจะเป็นเกาะพระทองนะครับด้านโน้นนะครับแล้วตรงนี้จะไม่ใช่ตรงนี้จะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะฮะที่เป็นเหมือนเกาะเล็กๆอยู่ตรงกลาง มีป่าชายเลนนะครับตรงนี้มีสองเกาะ ฝั่งตรงนู้นที่เห็นภูเขาก็เป็น ตรงแผ่นดินใหญ่ของจังหวัดพังงานะครับ ตัวเกาะระนี่ไม่ได้มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะนั่งเรือผ่านนะฮะ
นั่งนี่ไว้ตรงกลางไว้
เข้าไม่ได้หนักหัว
อะไรอ่ะ อาบน้ำมาแล้ว